อาจจะมียังในผ่าเลย
สบายดีพี่น้อง สุขุสุคน กระดูกมันไปใส่เลย
ตู้เขามีอย่างไร เจ้าบ่หิว
พบพ้อกับแม่น้องนุ่ยพี่น้อง อยู่ในช่องนุ่ยสาวลาว จ้ำปลามัน จ้ำหรือสิก้อยแหละ ใส่มะนาวไปแล้ว ขออนุญาตใส่มือ
คั่นบักนาวพี่น้องเอ้ย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ ตอนนี้เลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดเอง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้อง
เออ เฮ็ดเอง ไผสิไปเฮ็ด
คั่นบักนาว ปลานิลพี่น้องเอ้ย พ่อน้องนุ่ยเพิ่นมาแต่บ้าน เพิ่นละซื้อมา โตเท่าใด เออ จักโล
โลเดียว สองโต
เออ พอซื้ออยู่ซะ โตใหญ่
หลายเติบเนาะ ก็โลหนึ่งค่ะ
เท่าใดน่ะ
25,000
โอ้ย
สำปักว่าปากซองกับ 25 คือกัน
20,000 ปากซอง
มันสิได้ 20 เขาถามมันน่ะ ปลามันขึ้นแล้วครับ เอาปลาขึ้น
ขึ้นแหละ หาขายยามอันบ้านเมืองแบบวุ่นวายเนาะพี่น้อง
ไปซื้อในไส
แม่ค้ากะ
ปากซองเขามันเข้าบ่ได้
แม่นหยังกะมีแต่แนวขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย แม่นหยังกะ หาเงินหาวิกฤตยามอันนั้นแหละ บ้านเมืองวิกฤต บ้านเมืองแบบ ไปหั้นมานี่บ่สะดวก เพิ่นกะเว้าราคาโกงเอา แม่ค้ากะ บ่ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ย ขนาดผ้าปิดปากเนาะพี่น้อง เคยขายกับละ 25,000 กีบ คันเป็นเงินลาวกะ 80 บาท เออ เป็นเงินไทย 80 บาท มาเดี๋ยวนี้กล่อง 600 700 บาทเลย กล่อง 170,000 180,000 10,000 เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ผ้าปิดปาก มาเบิ่งเนาะพี่น้อง บัดนี้แม่น้องนุ่ยสิคั่วขี้ปลาพี่น้อง ใส่น้ำส้มอันนี้
น้ำคั้นปลาพี่น้อง น้ำส้ม น้ำมะนาวอะไร
ส้มมะนาวเด้พี่น้อง แล้วก็เอาขี้ปลาลง เอาคั่วใส่หม้อสุกี้เลยพี่น้องเอ้ย เฮาสิใส่น้ำจักหน่อย น้ำเปล่านี่แหละพี่น้อง ใส่จักหน่อย ตื่มกับน้ำส้ม บ่ว่าจักหน่อย หลายๆ เติบพี่น้องเอ้ย เพื่อขี้ปลาสุกเนาะ แซ่บๆ โลดพี่น้อง ผู้มักขมก็ใส่บีลงไปอีก ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่แป้งนัว ใส่เกลือนำ แล้วก็ปลาแดกนำพี่น้องเอ้ย เข้าท่าดี สำเร็จพี่น้อง เสียบไฟได้บัดนี้ ไฟบ่ทัน คือสิบ่ทันดับเนาะพี่น้อง ทางหำบ้านเดี๋ยวนี้ครึ้มฝน ສຽບໝໍ້ສຸກີ້.
ໄປຊະ ໄປ.
ຊອຍຫົວສີໄຄໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາໃນຂັ້ນຕອນຊຸບພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງແດ່ເຮົາຊິໃສ່ລົງໄປ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນກໍແປ້ງນົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັກໆແປ້ງນົວຂາດບໍ່ໄດ້. ແລ້ວແຕ່ຕາມຄວາມຕ້ອງການ ແປ້ງນົວໃສ່ຕາມມັກພີ່ນ້ອງ. ຕາມດ້ວຍພິກຜົງ ພິກເຮົາຂົ້ວຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວເຮົາມາຕຳນີ້. ຜູ້ໃດມັກເຜັດກໍໃສ່ຫຼາຍ. ມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ກຳລັງສຸບ. ເຂົ້າຂົ້ວເຮົາໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະມີກິ່ນ ມີກິ່ນຫອມນະ. ໃຊ່ ຄືເຮົາລາບຊີ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳປາໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ໃນນີ້ນະ ຂະໜົມໃສ່ກັນບາດ. ໃສ່ນ້ຳປາອີກເພີ່ມອີກໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຈາງ. ລົງທ້າຍດ້ວຍຜັກຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວຫອມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຫອມເຮົາ ມີຫອມບົ່ວ ເອົາຫົວມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຜັກຫອມກຸ້ງ ໝາກເຜັດຊອຍ. ໃສ່ແລ້ວຂະລົນເຂົ້າກັນພີ່ນ້ອງ.
ໝາກມ່ວງສຸກພີ່ນ້ອງ ພໍ່ນ້ອງນຸ້ຍເອົາມາແຕ່ບ້ານເພິ່ນ ແກ້ຄາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນປາ ໃສ່ແລ້ວ ກິນກ້ອຍປາແລ້ວກໍມາກິນໝາກມ່ວງ ແກ້ຄາວ. ພໍ່ນ້ອງນຸ້ຍກ້ອຍແຈ່ວຂີ້ປາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ใส่บ่ได้ใส่หยังหลาย
ทางใหม่
เอาหมากพริกมาใส่กับหอมใส่ แป้งนัวอิหยังใส่เบิดแล้วตอนขั่ว ใส่แต่หมากพริกกับหอม แล้วก็ซีมเบิ่ง บ่พอหยังก็ตื่มพี่น้องเอ้ย บ่ยากปานใดดอกก้อยแจ่ว
ขี้เพี้ยพี่น้อง ขี้เพี้ยปลานะ
เพี้ยปลา
เพี้ยปลาพี่น้อง
ใส่พอดีพองาม บ่ต้องใส่หลายเนาะ ถ้าใส่หลายก็เผ็ดเกินไป
ถ้าไปถิ่มเพี้ยปลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บตัวแจ่ว
พอละติ ใส่หลายก็เผ็ดโพด ก็บ่เป็นตากินแจ่วเฮา ใส่หอมแล้วก็
คล้ายเฮาเฮ็ดสุกเหล็กงัวเลยพี่น้อง คันถิ่มเพี้ย
เข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง เก็บผัก หมากพริกแม่ใหญ่น้องนุ่ย แล้วก็มีข่าง หมากอะไร เครือผักทองเนาะพี่น้อง หรือว่าเครือหมากอึ เฮ้ย มีแต่กกหมากพริกพี่น้องเอ้ย หมากเด้ รับสู่รับสาดอยู่ หมากบ่ทันแก่ สวนผักสวนครัว ครอบครัวเนาะพี่น้อง บ่ได้หาหลาย เอาส่ำนี้ก็พอกิน ปลูกบ่หลาย ปลูกพอได้กินในครอบในครัว แม่น้องนุ่ยเข้ามาเก็บผักนางเลิศพี่น้อง ผักนางเลิศค่ะ ผักนี่งามค่ะ ต้นหมากพริก ผักนางตู่ ต้นข่า ต้นหมากลิ้นไม้เด้พี่น้อง หมากลิ้นไม้ ทางหน้าก็มีคือกัน ต้นหมากลิ้นไม้ แล้วก็ต้นกล้วย หลายพี่น้องเอ้ย ผักบ้ง ผักมะระ หรือว่าผักอันสะไหลเนาะ บ้านเฮาเอิ้น หลายแนว สิเก็บผักนางเลิศบัดนี้พี่น้อง เก็บเอาพริกดิบนำพี่น้อง ไปกัดเทื่อบ่เผ็ดเพิ่นว่า เทื่อพ่อใหญ่ลาวบ่เผ็ด ลาวกัดหมากพริกดิบเอา สิเอาไปสู่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้ว จนบ่มีฮอดทางสิย่างพี่น้องเอ้ย ต้นหมากพริก ต้นพิสัง ใส่หมากปีนำหมู่นี่ จะได้หมุนไป หม่องที่กะที่กระดอกกระเดี่ย มีต้นหมากเล่น หมากเล่นบ่อันนะพี่น้องเอ้ย บ่งาม เป็นเสี้ยนดินหลาย เสี้ยนดินเจาะเฮ็ดให้หมากเน่าหมากหยังไปเบิดพู้น หมากเล่น พ่อใหญ่จนหย่าเลยพี่น้องเอ้ย
มาดิพี่น้องมั้ง
หย่าจนเบิดละ ผักกันจนเบิดละพี่น้อง
นี่สมบัติหมอว่าเขาลองกันหมอว่า
มาบ่ทัน
ถ้าปากศอกหมอเลือดดังแตกออกหมอว่า อีสมบัติบอกว่าเนี่ย
ร้อยร้อยกิโล
เขาลองกันหมอว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย นุ่ยมานุ่ย
ไปยังวะ ไปขอเงินหมอว่า ได้บ่ได้อยู่มันว่า ของเห็นย่างเพอเวิมเพอเวิมเพอเวิมไปว่านี่
น้องมาพี่น้อง
เด็กเลยใส่
แซ่บนี่พี่น้อง
เดียวดอก
เลี้ยงในมือร้อยน่ะ เบิ่งหา
กินข้าว
แหวน
เนี่ยไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย
กินข้าว เข้ามา อีนางเข้ามา กินข้าวมา กระตุน
จ้ำปลาพี่น้อง
ห้องมันมาพี่ เอามา มายับจับผ้าเขาพี่ กระตุนนะ
กระตุน กระตุนมัน
กระตุน เอากระตุนมา กินข้าว
ขี้ปลาพี่น้อง แซ่บเลยขี้ปลา
กินหมดแล้ว
มันขมเนาะพ่อใหญ่
ไข่บีบ่ขมปานใดเนาะ
มันได้บีมันเหี่ย บีมันแตก
นี่ นี่ อ่ะ อันนี้
เจ้านี่กับบักซองเขาแล้วนี่ ไปซื้อนมมีนางกันนะ
เอาไปได้
แล้วมื้ออื่นมื้ออื่นเลย
ยังถุงหนึ่ง
ไปปากซองเอาหนังสือวัดเขา
สิขึ้นมาซื้ออยู่บ้านไม่ต้องเฮา
ฮะ
สิขึ้นมาซื้ออยู่บ้าน <laughs> ซื้อในเฮือนค่ะ
มาซื้ออยู่บ้านพุ้น ซื้อในเฮือนนั่นแก้วนะ
เล็กยังไงเล็กเขาขออย่าง
พ่อใหญ่คือยาไว้แท้พ่อใหญ่
แก้วเขาก็บ่เมือเนาะ บ่ทันเมือเนาะ
เขาบ่ได้เมือเลย
ปีเขามาอยู่
เดี๋ยว 5 ปี 6 ปีเลยเนี่ย
ผู้จีนเขาบ่ได้เมือบ่
มันเช่นต่อไป 5 ปีอีก เพื่อนเฮา
คือสิเสียหลายเนาะ
มาหยัง เสียหยัง
เสียเส้นต่อแล้ว
มาก็ซ้ำเอาแหล้ว ปีละหมื่นปลายเนาะ ปีละ 18,000
เสียค่าเขาเช่าเช่าหลายปานใดฮะ
สมมุติเอาปีละ 18,000 ล่ะ
อันเสียค่าเช่าเลย
ค่าเช่าทั้งเมืองนะ
มันแล้วเช่าทั้งเฮือนนั่นแหละ
แบบเวียดมาเช่าเฮือนเฮาฮะ ปีหนึ่ง 18,000
นะหั่นแหละ
ตะกี้ 15,000 หรือว่ามันใหม่เขาขึ้น
เรื่องธุรกิจพี่น้องเอ้ย ธุรกิจใหญ่
พ่อใหญ่ถามพี่น้องเลย
เขาก็เลยขายดีอยู่
โอ้ย แต่มื้อละ 2-3 ล้าน
หั่นแหละ
แต่มันปิดฮ้านเขายังมันซื้อทางหลังพี่ มาปลุกเอา พวกนายบ้าน พวกตำรวจเขาหาย พวกตำรวจกลุ่ม พวกต่างด้าวเขาไม่เปิด ทำไมเปิดห้าน
เขาบ่ให้เปิด
มันหลักมันลี่ขายกัน
แล้วมาไล่รีขายทางหลังบ้าน
เออมีแต่เข้ามาเขาเอิ้น <laughs> บ้านทางก็มือหาลูกแสนพวกเขามารีซื้อครับ
ทำบ่มีกันมันก็ซื้อบ่ได้มันสิไปซื้อได้เนาะ
ซื้อบ่ตั้ง บ่ตั้งบัดเทือนแพง เขาขายแพงบ่ตั้ง
เอาเวียดผัดเขาบ่ให้เปิดบ่
มันบ่ขาย
เขามาเปิดเขาอยากเพิ่ม
เราบ่มีผัวบ่ไอ้นาย
ใคร
นายนั่นแหละ
เวียดนะ ก็มีอะ
คือว่าเรามาอยู่พี้ผัดคือบ่ให้เปิด
มันอยู่แบบคล้ายๆ คือเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย เฮาไปเช่า เขาใช้ขายบ่ซะ มันเป็นแบบนี้ คนต่างด้าว
ผัวก็มาอยู่นำกันนั่นแหละ
อยู่หั่นแหละ
ลูกจักคน
ลูกผู้หนึ่ง ลูกก็มันได้ในลาวลูก
หลังจาก
มาได้อยู่ลาว
แต่น้อย
มืดครึ้มผ่านไปพี่น้อง แสงแดดก็ออกมาแล้วบาดนี้
มาตัวเดียว บ่เอามาเป็นคู่มาหน่อย ไม่เห็นนะ
บรรยากาศ
มาหลายปีเลยเนาะ
แคมหนอง หนองเพิ่นกะ
แม่นเขาจะเอาหลายคน
กล้วยปลูกมันหลายแล้วพี่น้อง
เดือนละ 1,500 เออ ปีละ 1,500 นะ
บืนอันน่ะ
เสียให้
คันไดเลยน้องนุ่ยพี่น้อง
เสียให้เมืองนะ
ที่เมือง 1,500 ต่อ
อ่ะ ยังอันนี้นะ
เบิ่งดู ยังละมือนะ
จบคลิปพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง
แต่ละปีเราเสีย 2,500 มาได้ บ้านเมือง
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง กระทืบไลค์ให้รัวๆ
เฮ้ย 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 พี่ พี่ พี่